ต้นนี้คือชินบัญชรนะคะ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายเป็นบอนสีโบราณ ชื่อก็เป็นมงคลนะคะ เป็นคาถาหนึ่งของอาจารย์โตพรหมรังสีนะคะ ชินบัญชรสวยและเข่งขรึม ปลูกไว้ในบ้านก็เป็นสิริมงคลนะคะ หามาปลูกกันไว้เลี้ยงง่ายค่ะ นี่ต้นโตสูงใบเป็นมันวาว คนที่เอามาตั้งชื่อเนี่ยช่างแบบคิดเนาะแบบว่า เป็นของที่เหมาะสมกับชื่อนะคะ ด้วยลักษณะของเขาด้วยใบของเขาเหมือนใบรูปใบโพอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลายจุดเนี่ยมีความสง่างาม แม้แต่ลำต้นก้านนะคะ จะสีเขียวออกแล้วก็มีสีเปลือกมังคุดแซมอย่างเงี้ยนะคะ กระดูกเส้นรังแหก็เช่นกันสีเปลือกมังคุดนะคะ ตรงกลางก็จะมีสีแดงๆนะคะ แล้วก็เป็นบอนใบยาวหูฉีกถึงสะดือค่ะ ดูก้านเขาสิคะ ดูเข่งขรึมน่ากลัวสมกับชินบัญ